ฮึบโอ้ โอ้ โอ้ยออกกำลังยามเช้าแดดเปรี้ยงๆแบบนี้ เออ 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 วิ่งเหยาะๆไป หลานฟางเออเออนี่ยังไม่ตื่นมาซ้อมร้องเพลงเหรอนี่ก็เพิ่งวิ่ง สามพัน เมตรเศษอ่ะดูสิเข้าไม่เหนื่อยเลยนะหายใจปกติเลย เออ เออ เออเออหลานฟาง เออเออเออ เออหลานฟางเออ หลานฟางคนสวยเออเงียบเลย เออฮะ นี่มันเออ ฮะ หรือว่า เออ
เฮ้พวกเจ้าจะทำอะไร ไม่เห็นหรอว่าพื้นที่ถูกปิดล้อมน่ะ คนที่ไม่ได้รับอนุญาตห้ามเข้า ผู้พิพากษาเฉิงจะตัดสินใจเมื่อมาถึง
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
น้องเล็กเกิดอะไรขึ้น
คือว่าข้าไปออกกำลังกายที่ริมแม่น้ำเมื่อเช้านี้ขากลับข้าเลยแวะไปหาหลานฟางอ่ะแล้วข้าก็เห็นคราบเลือดข้าตามคราบเลือดไปที่ริมแม่น้ำก็เจอร่างของหลานฟางมีรอยที่ตรงคอคล้ายกับของเฉวียงชี
เอ้ยข้าไม่น่าให้นางมายุ่งเลย ข้าทำให้นางตาย ข้าต้องแก้แค้นให้นาง
แต่แก่เฉิงเม่นเสวย ในที่สุดก็สูญเสียการควบคุม
ว่าไงนะ
ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ ตาแก่น่าสมเพชเฉิงเม่นเสวยเป็นคนทำ ยาอมฤตนั้นมีลักษณะเด่นแค่ความแค้นเพียงเล็กน้อยก็ไม่สามารถจะกดมันเอาไว้ได้เลย เฮ้ยเขามักจะทำตัวมีคุณธรรม น่าเสียดายจริงๆปีศาจยังไงก็คือปีศาจสัตว์ร้ายก็คือสัตว์ร้ายวันยันค่ำ
จือยาน เราไม่มีหลักฐานแน่ชัด ข้าจะไม่สรุปว่าเฉิงมั่นสวยเป็นผู้ร้ายตามคำเจ้าบอก
โถเอ้ยเหล่าจง หลักฐานยังสำคัญอีกหรือไง นางฟ้าที่อยู่ในนั้นอาจจะมีพลังไม่มากแต่สุดท้ายนางก็มาจากโลกอื่นคนธรรมดาทำอะไรนางไม่ได้อยู่แล้ว มีแค่พวกเรา ที่สามารถฆ่านางได้ ถ้าไม่ใช่ตาแก่เฉิงเม่นเสวย จะเป็นท่านเหรอ ตัวข้า ฮะหรือหนุ่มหล่อตรงนั้นหรือไง หรือว่าเจ้าอ้วนลามกตรงนั้นข้างหลังเจ้านะ
โอ้ยเดี๋ยวก็โดนหรอก
มั่นใจได้ ตราบใดที่ข้ายังอยู่ ข้าจะสืบสวนคดีนี้ และนำผู้ร้ายมาลงโทษ
ได้ได้เลยข้าเชื่อท่านต้องรีบเลยนะ